ขอดูท่านนายกลุงตู่แอนลุงป้อมค่ะ
ลุงตู่นะ
ค่ะ
ลุงตู่ปีนี้ก็คือรหัสชีวิตติดดาว3ดาวขั้วบวกกับอีก2ปัจจัยหนุนนะ
ค่ะ
เดือนเมษานี่รหัสเขาเรียกว่าลงตัวตัวปัจจัยหนุนเลข7ลงตัวนะกับอายุ70ลงตัวนะแต่เดือนพฤษภานี่ไม่ลงตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
จะโกลาหลนิดหนึ่งแต่จะไปลงตัวอีกทีก็คือเดือนมิถุนายนแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่นะดวงท่านนายกตู่ของเรานี่นะ
อ่า ค่ะมิถุนาค่ะ ค่ะ
เงินสะพัด
ค่ะ
แล้วรหัสชีวิตติดดาว3ดาวจะบันดาลอะไรก็ได้นะคะ
ค่ะอ๋อ
ทีนี้ก็จะอีกท่านหนึ่งที่มาเสริมดวงกันใช่ไหม
ค่ะ
คุณพีรพันธ์
คุณพีรพันธ์หัวหน้าพรรค
สาลีรัตวิภาคใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
ก็3ดาวขั้วบวกกับอีก7ปัจจัยหนุนนะคะนี่ก็มาเสริมท่านนายกนะคะ
อืม ค่ะ
ที่มีอีกท่านหนึ่งนี่นะยิ่งอัศจรรย์มากเลยที่เราคาดไม่ถึงเลยนะ
ค่ะคุณ
คุณอะไร
สรัญวุฒิสรัญเกต
สลันวุฒิสลันเกตนะคะเกิดวันที่12กันยา
ค่ะ
01อายุของท่านตอนนี้ก็คือ65ปี
ค่ะ
65ปีนี้นะคะ รหัสชีวิตติดดาว3ดาวขั้วบวกกับอีก7ปัจจัยหนุน
ค่ะ โอ
โอ้ช่างเหมาะช่างบัง้เอิญเหลือเกินนะคะ
มาแรงเหลือเกิน
ค่ะนะคะแล้วก็คุณเสกสกลนะ
ค่ะ
คุณเสกสกลแลมโบ้เนี่ยนะ
ค่ะ
ก็มีรหัสชีวิตนะถูกกับท่านนายก2ดาวขั้วบวกดาวใจคือความเชื่อคือความจริงใจให้แก่กันแล้วก็ดาวเชื่อมั่นนะคะเพราะฉะนั้นนี่นะ3คน3ท่านนี่นะมาเสริมท่านนายกทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้น้
อืม ค่ะ โอ
ที่ดูหมอมานี่นะ
ค่ะ
หลายท่านแล้วก็เอามาคัดเลือกดูว่าใครจะติดดาวมากกว่ากันนะ
ค่ะ
พรรคอื่นนะติดดาวอย่างมาก1ดาว 2ดาวนะคะที่ติดดาวที่มากหน่อยก็คือคุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์นี่นะนี่เป็นเรื่องที่แปลกนะ
อ่า ค่ะคุณจุรินทร์ ค่ะ
แต่ของท่านพลเอกประยุทธ์ของเราสิ
อืม ค่ะ
3ดาวขั้วบวกนะคะ กับอีก2ปัจจัยหนุน แต่ว่าตัวเสริมนี่นะ
ไม่ธรรมดา ค่ะ
จะปัจจัยหนุนกันเต็มโดยเฉพาะคุณอะไรนะ คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนี่นะฮะ
อ่าคุณพิรพันธ์ ค่ะค่ะ
นี่แหละ3ดาวขั้วบวกกับอีก7ปัจจัยหนุน
โอ
กับ้คุณดันที่พี่พูดมานี่ก็เสริมดวงก็พอแล้ว
ย
นะคะ
สำหรับถ้าคุณพีรพันธ์หัวหน้าพรรคสามารถพอจะเป็นแคนดิเดตนายกเองได้ไหมคะ
โอ้ยมีโอกาสมากเลยนะ
อ้าวเหรอคะ
3ดาวขั้วบวกนี่หายากมากเลย
อ่า
หายากมากๆเลยนะแล้วกับอีก7ปัจจัยหนุนพี่น่ะทึ่งมากเลย
ค่ะ ค่ะ ถ้าอยากศึกษาตำรานะคะบอกได้เลยว่าอย่างลูกศิษย์ลูกหาที่หลายท่านนะคะ ซื้อไปศึกษา
แค่สร้างแผนที่แล้วนะฮะแล้วก็มาค้นหาเองก็คุ้มนะฮะ
ไม่ยาก ค่ะ
ค้นหาเองว่าเรานี่ติดดาวไหมเรามีปัจจัยหนุนกี่ตัวแค่นั้นก็พอมันหนุนเดือนไหน
ใช
แล้วเราจะไป่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภหรือจะไปทำมาหากินเราก็เลือกเดือนที่เรามีปัจจัยหนุนนะคะแล้วเราจะไม่พลาดนะคะตำราเล่มนี้คุ้มค่ามากเลย 3,000 บาทนี่คุ้มมากเลยเพราะว่า
ใช่ เล่มละ 3,000 บาท ค่ะ
เราจะใส่สีหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ทั้งตัวอักษรทั้งตัวเลข
บอกได้เลยว่าศึกษาง่ายแค่มีติดไว้บ้านก็เป็นมงคลชีวิตแล้วนะคะ
เราดูเองหรือดูให้ลูกให้หลานก็คุ้มเพราะว่าถ้าตั้งใจเรียนจริงๆนะมันง่ายมาก
ใช่ ไม่ต้องไปเสียเงินดูหมอที่ไหนเลยเพราะเราดูได้เอง
เพราะเรามีปัจจัยหนุนไม่ต้องทั้งบอกว่าในโลกนี้นะไม่มีใครมาช่วยเราได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเรามีปัจจัยหนุนแล้วนะมันก็จะเกิดขึ้นเองแบบอัตโนมัติถ้าเราไม่มีปัจจัยหนุนแล้วนะหรือเราไม่ติดดาวแล้วนะอย่าหวังว่าคุณจะโชคดีในปีนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ อ่าดิ้นรนยังไงก็ไม่ช่วยใช่ไหมคะถ้าตามศาสตร์ตัวเลข
ไม่มีบนบานศาลกล่าวพี่ไม่เชื่อ
อ๋อ
ถ้ามันมีปัจจัยหนุนมันจะลอยมาเองนะฮะอย่างปีนี้พี่ไม่มีปัจจัยหนุนพี่มีแค่2ตัวใช่ไหม
ค่ะ อ๋อค่ะ
พี่นี่นะ เจ็บไข้ได้ป่วยมากเลย
ค่ะ แต่ว่าถ้าเรามีบุญมีวาสนาเราจะได้มีโอกาสทำเลขเงาข้างกายกับอาจารย์แม่